เกี่ยวก้อยแสนเก่าสุดซึ้งคงเฝ้ายืนกลืนน้ำตา โอ้นวลน้องเหนือของเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับที่น้องเอ๋ยอย่าช้ามาพี่มาจะพาน้องโช พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ตายสมรักริงโง ทุกคืนคำที่ยังคอยแม่โคเฝ้าร้องเพลงริงโงเรียก เราจะต้องอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะครับจนกว่าจะได้ชัยชนะ อีกไม่นานครับ อย่างที่พี่วิสาบอกว่าเรานำอยู่หนึ่งศูนย์หมดเวลาเก้าสิบนาทีแล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บสำคัญครับ โอ้นวลน้องเหนือของเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับพี่น้องเอ๋ยอย่าช้ามาพี่มาจะพาน้องโช คอยไม่เปลี่ยนใจ ตายตุ่มรักริงโง ทุกคืนคำที่ยังคอยแม่โคเฝ้าร้องเพลงริงโงเรียกเธอ ครับกราบขอบคุณครับพบกันนะครับพบกันอีกตลอดไปครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณการุณโหสกุลนะครับ ขออนุญาตประกาศรถจอดขวางทางทำให้รถติดมากขณะนี้นะครับทะเบียนต่อเต่ายอยักษ์หกเจ็ดห้าสี่กทมนะครับรีบย้ายรถด่วนนะครับกาดช่วยดูแลรถคันนี้ให้ย้ายหน่อยนะครับต่อเต่ายอยักษ์หกเจ็ดห้าสี่เพราะขวางทางทำให้รถติดขณะนี้นะครับใครรู้ตัวเป็นเจ้าของรถช่วยขยับเลื่อนด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้องที่เคารพครับช่วงเวลาที่ผมดำเนินหน้าที่พิธีกรมายาวนานทั้งวันแล้วก็หมดลงเพียงเท่านี้ต่อไปเราจะส่งมอบงานให้กับพิธีกรท่านต่อไปซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าของคำ เคียงคู่และรู้ค่า ยืนหยัดสู้ตลอดมาอย่างกล้าแกร่ง สูงสง่าเจ้าคารมคมสำแดงวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยใช่แล้วครับปรบมือดังๆต้อนรับวิภูแถลงครับ
ก็ก่อนที่จะกราบเรียนกันเป็นทางการนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ย พี่น้องที่มีจิตใจอันงดงาม ไม่มั่งคั่งไม่ร่ำรวยเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาธรรมดา เป็นนปช ตำบลท่อลี่ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ได้รวบรวมเงินเก็บเล็กผสมน้อย ได้มา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่น้องครับ จากพี่น้องเราที่ตำบลท่อลี่อำเภอกุมภวาปีบอกว่าไว้เป็นทุนตามจับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และเงินก้อนดังกล่าวก็มอบผ่านสสจังอุดรมา ช่วงนี้ผมก็จะกราบเรียนสสให้มอบไว้กับคุณหมอเหวงโตจิราการนะครับเชิญสสเกียรติอุดมเมนะสวัสดิ์และท่านนายแพทย์เหวงโตจิราการครับขึ้นมารับเงินครับ ครับปรบมือให้พี่น้องเราครับ จากตำบลท่อลี่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรผ่านสสเกียรติอุดมเมนะสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ อ๋อ และพี่น้องครับไม่ใช่เพียงแค่นี้นะยังนำข้าวสารอีกสิบกระสอบมามอบให้ ตอนนี้ข้าวสาร ก็ไปมอบไว้ที่เต็นท์กุมภวาปีศรีธาตุและวัดสามหมอครับและวังสามหมอครับ ก็ขอกราบคารวะพี่น้อง พลังเสื้อแดงด้วยจิตใจอันเคารพรัก เราก็พบกันเช่นเคย และพี่น้องที่เคารพรักครับ ทุกวันผมมาถึงตอน มาถึงเวทีสิ่งแรกที่ต้องปฏิบัติก็คือ บูชาพระรัตนตรัย ขอบารมีพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ แล้วก็จุดธูปอีกเก้าดอก ไหว้ปวงเทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย ให้ได้อภิบาลรักษาคุ้มครองพี่น้องให้ปราศจากโพยภัยพยันอันตรายทั้งปวงครับ และผมเชื่ออยู่เสมอว่า พระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณและปวงเทพเทวดาต้องอภิบาลรักษาคุ้มครองเราเพราะเราต่อสู้เพื่อความถูกต้องเป็นธรรมใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ก่อนจะเข้าสู่รายการ เราพูดเรื่องราวหนักๆกันมาเยอะแล้วมากมายแล้ว วันนี้ผมจะเข้าสู่รายการในช่วงเวลา นะครับในช่วงเวลาเนี้ย ด้วย หลักพระพุทธศาสนาบ้าง เพราะพี่น้องยังหัวใจประภัสสรอยู่ยังสดชื่นอยู่ยังอิ่มเอิบอยู่ยังไม่ต้องชาร์จแบตกันแสดงว่าจิตใจพร้อมที่จะรับครับพี่น้องครับ เพราะผมเชื่อครับ ว่าจะอย่างไรก็ตาม วันนี้เพียงแต่นายอภิสิทธิ์และผู้สนับสนุนนายอภิสิทธิ์มีดวงตาเห็นธรรมบ้านเมืองก็สงบเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ แต่วันนี้ สื่อทุกสื่อข่าวทุกช่องทางบอกว่าอำมาตย์และรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ยังคิดเอาชนะประชาชนไม่เลิกครับ ฉะนั้นพี่น้องทุกสีเสื้อที่เคารพนะครับการนำเข้าสู่รายการในวันนี้ผมขอกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนทุกสีเสื้อทำใจให้เป็นกลางทำใจให้สงบนะครับ และก็เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องประชาชนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยพี่น้องครับ ในทางพระพุทธศาสนา หัวใจของพระพุทธศาสนา ธรรมที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสรู้ และเป็นธรรมที่นำไปสู่การดับทุกข์ เรียกว่าอริยสัจสี่เป็นความจริงแห่งความจริง แต่พลเอกเปรมและนายอภิสิทธิ์สุเทพยังมืดบอดมองไม่เห็นธรรมอยู่ อริยสัจสี่ก็คือหนึ่งทุกข์ คำว่าทุกข์ก็คือสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ หรือถ้าพูดได้ง่ายๆเป็นภาษาคนไม่เป็นภาษาธรรมก็คือปัญหาทั้งปวงทั้งหลายนั่นเองเราเรียกว่าทุกข์ วันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศนี้พี่น้องครับ นายอภิสิทธิ์นายสุเทพและผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศนี้ สภาพของความทุกข์ในวันนี้คือการที่ประเทศไม่เป็นประชาธิปไตยครับพี่น้อง การที่ประเทศนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไม่เคารพมติของปวงชน